สวัสดีครับ ก็วันนี้ มาลอง ทำ Green Screen ให้เพื่อนๆเล่นกันนะครับ ก็ใน streamyard หลายๆคนก็ได้ลองดู ลองไลฟ์ลองทำอะไรกันมาเยอะแล้ว ลองใช้ไปหลายฟังก์ชันแล้ว วันนี้เดี๋ยวผมขอ ทำให้ดูเรื่องของ Green Screen นะครับ ก็คือ Green Screen เนี่ยมันก็จะใช้กระดาษ สีเขียวๆพวกนี้นะครับ นะฮะ เข้ามา ช่วยในการที่จะทำให้เกิดเป็นสีเขียว หรือไม่ก็เป็นเสื้อสีเขียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรื่องของอุปกรณ์ Green Screen เดี๋ยวผมจะก๊อปรูปให้ดูกันอีกทีนะครับว่าทำยังไงได้ให้เกิดเป็นฉากเขียว นะครับพอเกิดเป็นฉากเขียวเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะ ทำให้ฉากหลังมันหายไป นะครับ สมมุติว่าตอนนี้เนื่องจากว่าเครื่องผมเองมันไม่ support เรื่องฉากเขียว แต่ผมจะสอนวิธีทำสำหรับคนที่อยากจะทำนะครับ ก็ง่ายๆครับ start ขึ้นมาเห็นตรงนี้ใช่ไหมฮะ ฟังก์ชันเขียนว่า green screen green screen เนี่ยก็คือหมายความว่าทำให้เกิดฉากด้านหลังที่เป็นรูป นะฮะเดี๋ยวผมจะใส่เป็นรูปห้อง นะฮะ โดยปกติแล้วเมื่อผมใช้ green screen ตัวนี้เนี่ย มันก็คือจะต้องเห็นเป็นภาพขึ้นมา ตอนนี้เนื่องจากว่าเครื่องผมไม่ support โดยปกติเราก็จะเห็นเป็นภาพผม แล้วก็เห็นด้านหลังที่เป็นสีเขียว มันก็จะเกิดเหตุการณ์ ว่าเป็นสีเขียว ทีนี้ถ้าสมมุติว่าฉากหลังมันเป็นสีเขียว กระดาษที่ผมถืออยู่ในมือมันเป็นกระดาษสีเขียวเนาะ พอเห็นกระดาษสีเขียวของผมอันเนี้ย ผมเอากระดาษสีเขียวเนี้ยไปปิดที่กล้อง นะฮะ นี่เป็นกระดาษโพสต์อิทสีเขียวธรรมดานะครับ ปิดที่กล้องปุ๊บ นะฮะ ในหน้าจอผมอันนี้มันเป็นสีเขียวเนาะ แต่จริงๆแล้ว เดี๋ยวพอตรงกล้องของ ตัว streamyard เองเนี่ย มันจะเห็นว่าผมหายไป พร้อมกับมาเป็นด้วยภาพสีเขียว ตอนนี้ใช้โปรแกรมนี้อาจอาจจะไม่ชัดนักนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็คือสามารถที่จะเลือกได้ว่าถ้าเราใช้ผ้าสีเขียวตรงนี้ให้เป็นสี ก็เขียนคำว่า green นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ผ้าสีฟ้าแล้วกดที่เป็นสีฟ้า นะครับ เดี๋ยว จะมีเป็น cap shot เอาไว้ให้ดู อ่า นี่ฮะ ตอนนี้มันเป็น green screen ละ นะอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าใช้โปรแกรมอัดสองโปรแกรมนะครับ ก็เห็นว่าตอนนี้เกิดเป็นรูปภาพตรงนี้ขึ้นมาได้ ตรงนี้จะเกิดเป็นรูปอิฐ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ เกิดเป็นรูปอิฐแหละ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ช้านิดนึง เพราะว่าบังเอิญใช้สองโปรแกรม นะครับ นะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะเพิ่มภาพได้นะครับ ว่าเราจะใช้ภาพอะไรในนั้น นะฮะอย่างนี้ผมก็เอาภาพที่ผมเคยทำปกใส่เข้าไป วิธีการเพิ่มภาพนะครับ ไม่ได้ยากนะฮะ ก็กด โปรแกรม background upload เมื่อกดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้เราเลือกภาพว่าเรามีภาพอะไรอยู่ในเครื่องบ้าง เราก็สามารถที่กดเลือกภาพนั้นเข้ามาใส่ได้เลยนะฮะสมมติผมต้องการเอารูป เอารูปนี้เข้ามาใส่ ผมก็กด Open ตุ้ม แต่ละเครื่องแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ เมื่อได้มาปุ๊บ มันจะมีต้องรอสักพักเครื่องช้านิดหนึ่ง เปิดหลายโปรแกรมไปนิดนึง นะฮะ ตอนนี้ผมใช้วิธีอัดด้วยโปรแกรม zoom นี่พอได้ภาพมา เราจะ crop ให้เหลือแค่ไหน เราก็ขยับตรงนี้ซ้ายขวา crop ได้นะครับ ว่าจะเอาแค่นี้ หรือว่าจะเอาตรงไหนนะฮะ เมื่อเราเลือกได้ position ที่เราต้องการหรือตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเนี่ย เรากดว่า save background นะฮะ กด save background พอกด save background ไปเสร็จก็จะมีเป็นรูปตรงนี้มาให้เราเลือก เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอารูปอะไรมาวาง นะครับ นะฮะ ผมเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นรูปนี้ ตอนนี้ผมก็จะกลายเป็นว่า ถ้าถ้าผมมีผ้าสีเขียวอยู่ข้างหลัง มีผ้าสีเขียวอยู่ข้างหลัง นะฮะ ก็จะเห็นว่า ผม จะมีรูปนี้อยู่ด้านหลัง เห็นไหมฮะ ตรงนี้ ถ้ามีผ้าสีเขียวอยู่ข้างหลังผมเนี่ย ตอนนี้ผมใช้กระดาษปิดที่กล้องเนาะ มันก็เลยขึ้นเป็นภาพนี้เต็ม แต่ถ้ามีผ้าสีเขียวอยู่ข้างหลังผม จะเป็นผมนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็น background อันนี้นะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่า เอ๊ะ เราไปนั่งตรงนี้ไม่อยากให้เห็นคนข้างหลังเลย นะครับ ก็ เราก็สามารถที่จะทำได้ว่า เอาผ้าสีเขียวมาขึงไว้ข้างหลังแทน แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการเอามาวางแทน นะครับ ก็จะสามารถที่จะ ใช้งานตรงนี้ได้เลยทันที นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้นิดนึงนะครับ เอาไว้เล่นกันสนุกๆครับ แล้วก็ฝากไปดูคลิปของย่าต้อยแกด้วยนะฮะไอไปดูไลฟ์ย่าต้อยนะครับ ของวันนี้ ทุกคนจะล่องหนได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะล่องหนกันยังไงนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เรา มาดูกันต่อนะครับว่า เราจะหายตัวกันยังไงในแต่ละท่านอาจจะหายกันเป็นบางส่วน บางส่วนอาจจะหายไปเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าไอ้กระดาษสีเขียวแผ่นเนี้ย มันจะสามารถทำให้ผมหายไปจากหน้าจอนี้ได้ ขึ้นเป็น background ไว้อย่างเดียว แต่ถ้าดูของลุงโจก็จะเห็นว่าที่อยู่ตรงกลางนะก็คือนักฉากหลังเป็นฉากดอกไม้ ก็คือจะเห็นเป็นฉากหลัง เอาครับหนึ่งสองสามเราหายตัวนะครับผม เนี่ย เห็นไหมหายตัวกันหมดแล้ว ตอนนี้ทำไงดีกระต่าย ไม่ได้ครับ เป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินเท่านั้นนะฮะ โอเคครับ ยังไง ขอบคุณสำหรับความร่วมมือของเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมมือกันในคลิปนี้ ให้ผมได้มีคลิปอีกหนึ่งคลิป ขอบคุณมากเลยครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามทำเรื่องต่างๆขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้ามาเสริมไว้บ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ ก็เลยต้องหาวิธีการทำคลิปอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อย ถ้าชอบก็เข้ามาชมกันนะครับ หวังว่าเป็นความรู้ดีๆสำหรับเพื่อน แล้วก็ไว้ไปเล่นกันได้ด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ